สตรอเบอรี่เบอร์พันธุ์พระราชทาน 89 นะครับ ถือเป็นสตรอเบอรี่สายพันธุ์แรกที่ได้รับการปรับปรุง เป็นการปรับปรุงสายพันธุ์จนกลายเป็นสายพันธุ์ของไทยครับ ปลูกได้ผลผลิตดี เพื่อให้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ในการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร ตามพระราชปณิธาน สืบสานรักษาต่อยอดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตั้งมั่นพระราชหฤทัยอันแน่วแน่ครับ ที่จะสืบสานรักษาต่อยอด แนวพระราชดำริ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข ให้อาณาราษฎรนะครับ อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข หนึ่งในพระราชกรณียกิจที่ทรงมีพระราชปณิธานแน่วแน่ที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการ อันเนื่องมาจากพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร คือการดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวง ที่ได้ดำเนินการเพื่อสาธารณประโยชน์อันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติส่วนรวมครับ
ทางมูลนิธิโครงการหลวงนะครับ ร่วมกับมหาวิทยาลัยนเรศวรได้ทำการปรับปรุงพันธุ์สตรอเบอรี่ที่มีจุดเด่นนะครับ คือมีสารต้านอนุมูลอิสระ สารแอนโทไซยานินสูง ในโอกาสนี้ครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานชื่อสตรอเบอรี่พันธุ์ที่ปรับปรุงใหม่ว่า พันธุ์พระราชทาน 89 ตามพระชนมายุของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร อันนับเป็นสตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทานสายพันธุ์แรกในรัชกาล สตรอเบอรี่สายพันธุ์พระราชทาน 89 ครับ ลักษณะผลสีส้มแดงถึงแดงเข้ม น้ำหนักผลเฉลี่ย 20.6 กรัม ความหนาแน่นของเนื้อเฉลี่ย 4.22 นิวตัน ความหวานเฉลี่ย 12.3 องศาบริก มีกลิ่นหอมทนต่อการขนส่ง และมีปริมาณสารต้านอนุมูลอิสระสูง รวมเฉลี่ย 40.83 มิลลิกรัมต่อ 100 กรัม น้ำหนักลด ซึ่งสูงกว่าพันธุ์การค้าทั่วไป 1-2 เท่า ดังนั้นจึงเหมาะแก่การนำไปส่งเสริมให้เกษตรกรปลูก สามารถเลือกซื้อได้ที่ร้านโครงการหลวงครับ